สวัสดีตอนเช้าของบาห์เรนนะคะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ วันนี้แม่จะพามาดูผักบุ้งที่ปลูกในกระถางเนาะนี่นะคะ อันนี้คือผักบุ้งแก้วที่แม่เจี๊ยบเนี่ย ปลูกจากเมล็ดนะคะ เป็นผักบุ้งแก้วเนาะ ก็คือปลูกเอาไว้ กินเล็กๆน้อยๆนะคะ ในกระถางจริงๆแล้วปลูกทั้งหมดอ่าหนึ่งซองกับอีกครึ่งหนึ่งนะคะ ก็คือซองครึ่งเนาะ แต่ว่าที่งอกขึ้นมาที่เห็นนะคะ ก็จะมีอยู่แค่เนี้ย ก็คืองอกไม่ทุกเมล็ดนะคะ เพราะว่าแม่เจี๊ยบเนี่ยปลูกตอนช่วงหน้าหน้าร้อนของบาห์เรน ก็ค่อนข้างที่จะ มีความเสียหายเยอะนะคะ งอกอัตราการงอกก็จะไม่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเนื่องจากช่วงนี้อากาศคือร้อนนะคะ พวกนี้นะคะก็คือปลูกก่อนประมาณสองอาทิตย์ แล้วก็แม่เจี๊ยบก็เอาเมล็ด รอบใหม่มาลงตรงนี้ เพราะว่าเนื่องจากว่า ตรงนี้นะคะ เมล็ดตรงนี้ก็ก็คือเขาไม่งอกนะคะ เสียหายเนาะแล้วก็ไม่งอกแม่เจี๊ยบก็เลยเอา เอาเมล็ดรอบใหม่นะคะ ไปแช่น้ำแล้วก็เอามาลง เนี่ยก็ได้อยู่แค่นี้นะคะ ก็คือน้อยมากเนาะ จะให้ดูนะคะ ต้นเขาอวบสวยมากเลยนะ ผักบุ้งแก้วนะคะ เดี๋ยววันนี้แม่เจี๊ยบนะคะจะมาทำการตัด ตัดผักบุ้งเนาะเอาไปใส่ต้มก๋วยจั๊บนะคะ อืมนี่ก็คือผักบุ้งแก้วของเรา ไม้ข้างใน นี่ข้างในถ้าเราตัดตรงนี้เดี๋ยวเขาก็จะแตกขึ้นมาใหม่นะคะ นี่ ปลูกในช่วงหน้าร้อนเนี่ยก็ต้องทำใจนะคะ เพราะว่ามันก็จะมีเมล็ดที่งอกแล้วก็ไม่งอก แล้วก็อัตราความเสียหายก็จะเยอะเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวมาดูตรงนี้เนาะ ตรงนี้นะคะ นี่ก็ผักบุ้งแก้วนะกำลังงอก กำลังโตนะคะ จริงๆก็ ก็ปลูกเยอะอยู่นะ แต่ว่าด้วย ช่วงนี้นะคะ ก็คืออากาศมันร้อนมากนะ เขาก็เลย เสี่ยงนะคะ ที่ที่จะไม่งอกเยอะมาก นี่แหละค่ะหนึ่งหนึ่งซองครึ่งนะคะ ได้อยู่ประมาณแค่นี้ เห็นไหมน้อยมากเลยนะ ถ้าเทียบกับที่เรา หว่านเมล็ดลงไปนะคะโรยเมล็ดลงไปในกระถาง น่าเสียดายเนาะ แต่ก็โอเคนะคะ หน้าร้อนได้กินเท่านี้ก็ถือว่า โอเคเนาะ คลิปนี้ก็พามาดูผักบุ้งเฉยๆนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะตัดประมาณช่วงเย็นๆค่ะ ตอนนี้นะคะเรากลับมาจากไปเที่ยวบ้านเพื่อนมาเนาะก็มาแวะที่ตลาดนะคะ ตลาดปลานะคะ ก็คือราเมดเนาะห้างราเมดนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้เข้าห้างนะ รอบนี้เรามาเพื่อที่จะมาซื้อของกินของใช้นะคะ ก็คือของไทยที่ร้านอินเดีย หลังจากที่เราช้อป ปิ้งนะคะช้อปปิ้งเสร็จจากร้านอินเดียก็ไปตลาดปลากลับมาจากตลาดปลานะคะ ก็มามาตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็คือเป็นตลาดของสดนะคะ อย่างเช่นพวกเนื้อไก่ เนื้อวัว เนื้อแพะอะไรต่างๆนะคะ ก็จะอยู่ตรงตึกนี้นะคะ เขาจะขายเป็น เป็นโซนนะคะ เป็นตึกเป็นโซนของใครของมัน ตึกนี้ก็จะเป็นตึก ที่เขาขายพวกเนื้อไก่ต่างๆเนาะนี่ค่ะ ตึกนี้ ก็มาดูนะคะ ว่าเราได้อะไรมาบ้างนี่นะคะ ก็คือของที่เราได้จากร้านอินเดียนะคะ เป็นพวกผักผลไม้อ๋อผลไม้ไม่มีนะ เป็นพวกผักของกินของใช้ต่างๆนะคะ ที่เป็นพวกวัตถุดิบเครื่องปรุงที่เราจะใช้ปรุงอาหาร แล้วก็อยู่ด้านหลังก็มีเดี๋ยวกลับไปถึงบ้านเดี๋ยวแม่เจี๊ยบนะคะ จะถ่ายให้เพื่อนๆดูเนาะว่าเราได้อะไรมาบ้างนะคะ ตอนนี้ก็คืออากาศร้อนมาก พอดีแม่เจี๊ยบนะคะอยากได้ ตีนไก่นะคะ แล้วก็ตูดไก่ก็เลยให้พ่อโย่งนะคะ มาแวะที่ตลาด เนื้อสดนะคะ เดี๋ยวกลับไปถึงบ้านเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะคะ ว่าเราได้ซื้ออะไรมาบ้างเนาะ ถึงบ้านแล้วนะคะ ช่วยพ่อโย่งขนของ นี่ ช่วยพ่อโย่งขนของขึ้นบ้าน อากาศร้อนนะคะ ข้างนอก ดื่มน้ำมะพร้าวใส่น้ำแข็งเนาะ เย็นชื่นใจนะคะนี่ค่ะน้ำมะพร้าว ของไทยเรานะคะ โอ้โห เหงื่อไหลเต็มเลย ร้อนนะคะขนของขึ้นมาบนบ้าน อันนี้ก็เป็นของที่เราซื้อมาวันนี้นะคะ อันนี้จะให้ดูคร่าวๆนะคะ นี่ค่ะ รอบนี้ซื้อไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ ก็พอประมาณเนาะก็ไม่เยอะแล้วก็ไม่น้อยนะคะ รอบนี้ เป็นของที่เราต้องใช้ ประจำวัน <laughs> ของกินของใช้ที่เราต้องกินต้องใช้ ในแต่ละวันนะคะ มาเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันนะคะ ว่าเราได้อะไรมาบ้างเนาะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าได้อะไรมาบ้างเนาะเดี๋ยวแม่จะเริ่มจากตรงนี้นะ ตรงนี้ก็คือใกล้กว่าเนาะ อันนี้เป็นปลา แม่จะซื้อปลาทูนะคะ อันนี้คือปลาทู ปลาทูนะคะจะเอามานึ่งใส่ตู้เอาไว้ เอาไว้พ่อลูกกินเนาะ อันนี้กล้วยนะคะ กล้วยคล้ายๆกับกล้วยน้ำว้าบ้านเราอะไม่รู้กล้วยเออคล้ายๆกับกล้วยไข่บวกกล้วยน้ำว้านะคะ นี่ อันนี้พ่อเขาซื้อมาเขาเริ่มงอมนะคะ จะซื้อมาทำขนม แล้วก็มีนี่นะคะ อันนี้ก็เป็นต้นหอมเนาะ ช่วงนี้จะมีแค่ต้นหอมต้นใหญ่ๆแบบนี้นะคะ ไม่ค่อยมีต้นเล็ก ไปซื้อของที่ร้านอินเดียทุกครั้งนะคะ เขาก็จะถามคำถามเดิมๆซ้ำๆนะคะ ว่าซื้อไปทำอะไรซื้อไปขายหรือเปล่า เห็นเราซื้อเยอะนะคะ นี่ก็เป็นผักนะคะ ผักชีเนาะรอบนี้ไม่มีผักกาดขาวนะคะ เนื่องจากว่าไม่ใช่ฤดู เป็นช่วงอากาศร้อนนะ นี่ก็ฟักทองนะคะ แล้วก็ฟักน้ำเต้านะคะไอ้ฟัก ฟักแฟงพูดผิดนะ ฟักแฟงต้องรีบต้องรีบๆพูดนะคะ ต้องรีบทำคลิปเพราะว่า คือมันจะยาวนะคะเดี๋ยวคลิปยาว อันนี้ผักโขมนะ จะซื้อมาแกงอ่อมใส่หอยนะคะ หอยเชอรี่ หอยโข่ง เนาะแม่จะจะซื้อมาทำแกงอ่อมนะคะ เผือกเนี่ยคือแม่จะซื้อมาปลูกนะคะ เพราะว่าปลูกเป็นไม้ประดับพยงแกชอบใบของเผือก อันนี้นะคะเป็นมันนะ มันแม่จะจะซื้อมาเชื่อมนะคะ ไม่รู้มันมันเป็นมันของอินเดียทางฝั่งอินเดียนะคะ แต่มันก็คล้ายๆกับมันห้านาทีบ้านเรา นี่ค่ะก็อร่อยเหมือนกันแม่จะเคยกินนะคะ ก็จะเหนียวเหนียวหนึบๆนะเหมือนบ้าน ขออภัยนะคะ ขาตั้งกล้อง ขาตั้งกล้องโดนลูกแย่งไปแล้วนะคะ ลูกสาวแม่เจี๊ยบชอบนะคะ ขาตั้งกล้องถ้าแม่เจี๊ยบเนี่ยใช้ขาตั้งกล้องทำอะไรนะคะ เขาก็จะร้องงอแงเอานะคะ เพราะฉะนั้นเวลาแม่เจี๊ยบถ่ายวิดีโอหรืออะไรก็จะไม่ค่อยมีขาตั้งกล้อง เพราะว่าลูกสาวเห็นไม่ได้นะคะ ถ้าเห็นก็จะคือร้องงอแงจะเอานะคะ ก็เลยไม่ได้ใช้ขาตั้งกล้องก็จะเวียนหัวเหมือนเดิมนะคะ นี่อันนี้ก็คือบวบเหลี่ยมนะคะ คือแม่เจี๊ยบชอบกินแกงหน่อไม้เนาะก็จะซื้อมาใส่แกงหน่อไม้นะคะเอาไว้ตรงนี้เนาะอันนี้ก็จะเป็นชานะคะ ชาเขียว ชาเขียวมาไว้ชงกินนะคะ เพราะอากาศร้อนเนาะ อากาศค่อนข้างจะร้อนนะคะ ก็จะต้องมีพวกชาไว้ชงกิน อันนี้ก็เป็นชาไทย ชาไทยแล้วก็น้ำปลาร้านะคะ น้ำปลาร้าเราก็ยังเหลืออีก แต่ว่าเราซื้อมาไว้เพิ่มนะคะ แล้วก็มี อายิโนโมโตะนะคะ อ่า ชูรส ผงชูรสก็มีนะคะ แต่ว่ามิเจ้าก็ซื้อมาไว้เพิ่ม อะไรที่ยังเหลืออยู่ก็เราก็จะซื้อมาแค่อย่างละหนึ่งนะคะ แต่ถ้าหมดจริงๆนะคะ ก็จะซื้อเป็นสอง อย่างตัวนี้นะคะ แป้งก็คือหมดนะ เราก็ซื้อสองนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่ชอบกินขนมมากๆ อันนี้ก็จะเป็นพวกเส้นหมี่นะคะ เป็นคนที่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่มากๆเลยนะคะ ไม่ค่อยจะชอบกินเส้นก๋วยเตี๋ยวเนาะ แต่ว่าจะชอบกินเป็นเส้นหมี่ กินง่ายกว่านะคะ นี่ก็น่าจะเป็นแป้งข้าวเหนียว อ่า แป้งข้าวเหนียวได้มาสองนะคะ แล้วก็แป้งข้าวเจ้า เอ้า ลืมแป้งมัน โอ้ย ไม่จะลืมแป้งมันซะนี่ ได้แต่แป้งข้าวเหนียวกับแป้งข้าวเจ้านะคะ แป้งมันลืมไม่เป็นไรเรามีแป้งเท้านะคะ แป้งเท้าเรามีหลายห่ออยู่ หลายหลายถุง ก็เออก็ช่วยก็ มันก็ใช้ได้แหละ แต่ปกติเราก็ชินแต่เป็นแป้งมันเนาะ อันนี้ก็ อ่า อันนี้ก็เป็นซอสนะคะ ซอสถั่ว นี่นะคะ ก็เป็นน้ำปลา เป็นซอส เป็นซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วก็ เฮลูบอย อันนี้ของเราก็ยังเหลือนะคะ ก็ซื้อมาเพิ่มเฉยๆ ผงกะหรี่ไปซื้อไม่มีนะคะ ไม่ได้ผงกะหรี่เลยรอบนี้ ช่วงนี้ร้านอินเดียไม่ค่อยมีผงกะหรี่นะคะ จะต้องไปร้านไทยอย่างเดียวเนาะ ก็เป็นน้ำมันหอยนะคะ ก็เป็นของกินของใช้ ประจำวันของเราเนาะ ก็เป็นผักชีใบเลื่อยนะคะ จริงๆไม่จะซื้อมาก็จะเอามาตัดรากแล้วก็เอามาขยายพันธุ์นะคะ ชีใบเลื่อยเอาไว้ตรงโน้นนะคะ
Siapa?
แล้วก็อันนี้ก็คือ
Ashi.
จะเป็นหน่อไม้นะคะ หน่อไม้ หน่อไม้คือจะเอามาแกงนะคะ จะซื้อมาแกงนะคะ ชอบกินแกงหน่อไม้เนาะ
Ashi.
นี่ค่ะ เป็นพวก
Ashi.
ผง
I.
อ่า เป็นพวกเอ่ออะไรนะ กะทิ กะทิผง เนาะ กะทิผงอันนี้เสร็จแล้วนะคะ เอาไปฝั่งโน้น มันก็จะเป็นพวกเอ่อใบเตยนะคะอ่ะนั่งดีๆสิลูกนั่งดีๆ อ่าหนูนั่งดีๆค่ะ นั่งตรงนี้เลย ก็มีเห็ดนะคะ เห็ดก็ได้มาเยอะเลยนะ อันนี้ก็เป็นเห็ดนะคะเห็ดอันนี้น่าจะมาจากศรีลังกานะคะ
She. She.
หรืออินเดียนะคะ นี่
She.
นี่น่าจะมาจากศรีลังกานะคะ
She.
นี่เป็นเห็ดคล้ายๆ ถ้าบ้านเราก็จะเป็นเห็ดขอนนะ เห็ดขอนขาวนะคะ นี่จะมาใส่แกงหน่อไม้ ใบเตย ใบเตยนะคะ เอามาไว้ทำขนม อันนี้ก็เป็นถั่วนะคะ ถั่วจะเอามาไว้ทำถั่วงอก อันนี้ก็เป็นมะพร้าวนะคะ มะพร้าว มะพร้าว อ่า ขูดเรียบร้อยแล้วนะคะ มาไว้คั้นน้ำกะทิ เอาไว้ทำขนม อันนี้ก็จะเป็นเห็ดเหมือนกันนะคะแม่เจี๊ยบก็จะเน้นเป็นเห็ดเยอะนะคะ จริงๆอยากได้เยอะกว่านี้นะ
Yeah.
อยากได้สักประมาณสิบแพ็คนะคะ
Yeah.
แต่พอดีมีอยู่แค่นี้
Yeah.
ก็เลยเหมาหมดเลยนะคะ ได้มา ได้มาประมาณเท่านี้นะคะ ก็จะมีข่าด้วย อ่า อันนี้ก็คือจะพิเศษหน่อยนะคะ ก็จะเป็น หมักแข้งนะคะ อันนี้ก็จะ อันนี้ก็จะเป็นมะเขือพวงนะคะ แต่ว่ามะเขือพวงตัวนี้ก็ นี่นะคะก็ไม่ใช่ของไทยนะคะ มาจากศรีลังกานะคะ อ่า ก็ใช้แทนกันได้นะคะ รสชาติก็เหมือนกันนะคะ ไม่ได้แตกต่างอะไรกันมาก อันนี้ <laughs> ไม่ได้ซื้อนะ อันนี้นะคะจะเป็นมะละกอนะ มะละกอนี่ก็คือเขาแถมมาให้นะ เห็นปกติเราจะเป็นลูกค้าพิเศษนะ เพราะว่า คือยังไงอ่ะ เราคือเราซื้อร้านนี้ร้านเดียวนะคะ ที่ที่มันที่มานาม่านะ ร้านที่ตลาดปลาเนี่ย ก็คือจะเป็นร้านเดียวที่เราเข้านะคะ ตลอดระยะเวลาสิบปีนะคะ ที่อยู่ที่บาห์เรนเนี่ย ก็คือจะซื้อแค่ร้านนี้ พอหลังจากเราซื้อของเสร็จเขาก็จะมีของแถมนะคะ จะเป็นพวกน้ำส้มโน่นนั่นนี่ของต่างๆนะคะ ของเป็นเครื่องดื่ม แล้วก็จะมีนี่นะคะ เป็นมะละกอ <laughs> แล้วแต่ว่า แต่ละแต่ละครั้งเนี่ยเขาจะแถมอะไรให้นะคะ ขอซื้อไม่ขายนะคะ แต่เขาก็จะแถมให้เรา เพราะว่าปกติเราก็ซื้อของเยอะด้วยนะ หลอด <laughs> ไม่จะซื้อหลอดนะคะ หลอดเอามาไว้ใช้ ก็มีตะไคร้ อันนี้ก็เป็นตะไคร้ อันนี้ก็จะเป็นพวกอ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อันนี้ตูดไก่นะคะ ตูดไก่แล้วก็ อ่าตูดไก่แล้วก็หนังไก่นะคะ จริงๆอยากได้ตีนไก่แต่ว่าไม่มีนะคะ จริงๆมีแต่ว่าเราไปไม่ทันนะคะ ก็คือหมดก่อนแล้วเขาบอกว่าประมาณบ่ายสามโมงค่อยมาเอานะคะ ทีนี้บ่ายสามโมงเราก็ไม่ได้เข้าไปแล้วนะคะ ก็เลยได้มาแค่สองอย่าง ถ้าจะเข้าไปเอาก็คือได้นะ เพราะว่าร้านร้านที่เขาขายพวกตีนไก่ตูดไก่เขาบอกว่าคนไทยนะคะ คือไปเหมาหมดเลย เขาจะขายดีมากนะคะ ส่วนมากคนไทยก็จะไปรับ ร้านที่นี่นะคะ ร้านที่อยู่มานาม่าเนี่ย เอาไปขายอีกทีนึงเนาะ อันนี้ก็น่าจะ <laughs> เป็นอะไรอ่ะ เป็นพวกกุ้งหอยปูปลานะคะ นี่ แล้วก็นู้นก็จะเป็นข้าวข้าวเหนียว ตรงนู้นจะเป็นข้าวเหนียว เอ๊ะข้าวเหนียวเนี่ยไม่จะรู้สึกว่าซื้อมาเยอะนะ แต่ว่าทำไมมันมีอยู่แค่เนี้ย เอม หาไม่เจอ <laughs> สงสัยเขาไม่ได้เอาใส่ใน เออไม่ได้เอาใส่ในถุงให้เราแน่ๆเลย เพราะว่า เพราะว่าเอ่อข้าวอ่ะเราซื้ออีกยี่ห้อหนึ่งนะถุงหนึ่งก็คือ เอ่ออันนี้ไม่มียี่ห้อนะคะที่เขากรอกถุงขายนะคะ เป็นธรรมดาแต่อีกถุงหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นข้าวแบบ เอ่อยี่ห้อของเขานะคะ ของบาห์เรน อันนั้นก็จะเป็นพวกของทะเลต่างๆ ที่เราซื้อมา ก็ก็จะมีอยู่แค่นี้นะคะของทะเลปูปลากุ้งหอยคือทุกอย่างนะคะปลาก็ยังสดๆอยู่นะปลานิลนะคะ ยังดิ้นๆอยู่เลยนะ เป็นปลาที่สดจริงๆนะแม่เจี๊ยบก็เลยว่าจะซื้อมาทำปลาเผาให้พ่อโยงกินเนาะ อ่า ของก็มีอยู่แค่นี้นะคะ ทำแกงหน่อไม้ก็จะเน้นเห็ดหน่อยนะ กินไม่ได้นะลูกเห็ดยังดิบอยู่หนูอย่าเพิ่งเอาไปกินนะ นี่นะคะ มาใส่แกงหน่อไม้อย่างเดียว <laughs> ไม่ได้ใส่อย่างอื่นเลย อันนี้คือจะมาใส่ในแกงหน่อไม้อยากได้เห็ดเข็มทอง แล้วก็เห็ดอย่างอื่นนะคะ แต่ว่าไม่มีปกติที่ร้านนี้เขาจะมีหลายเห็ดนะ แต่ว่าไปรอบนี้ไม่มีนะคะ เป็นเป็นช่วง เป็นช่วงๆนั่นแหละ แล้วแต่เราจะไปถูกตอนไหนนะคะ ไปถูกช่วงไหนอ่ะ กินไม่ได้ลูกกินไม่ได้เห็ดกินไม่ได้โอเคนะคะ คลิปวิดีโอนี้นะคะแม่เจี๊ยบก็พาเพื่อนๆนะคะ มา ดูว่าเราอ่ะซื้อของอะไรมาบ้างนะคะ จริงๆอ่ะก็ซื้อมาเป็นประจำแล้วค่ะแต่ไม่ค่อยได้ถ่ายวิดีโอแต่ช่วงนี้อ่ะก็คือมันไม่ค่อยมีคอนเทนต์นะคะ ไม่ค่อยมีแบบว่าวิดีโอจะมาลงใน YouTube นะคะ ก็เลยเอ่อไปซื้อของมาก็เลยเอามาทำเป็นคอนเทนต์นะคะ ให้เพื่อนๆได้ดูกันเนาะแล้วก็ตัวเล็กก็จะยุ่งๆป่วนๆหน่อยนะคะ ช่วงนี้เอาไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะคะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามากดติดตามแล้วก็เข้ามารับชมเนาะ สวัสดีค่ะ